ยืนหนึ่งพิกัดนี้ สื่อนอกยกซุปเปอร์บอนโคตรคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ทั่วโลก Beyond Kick สื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลกได้จัดอันดับนักกีฬาที่ดีที่สุดในพิกัดรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมนักสู้ชาวไทยเจ้าของแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทได้รับการยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งในพิกัดดังกล่าวนอกจากนี้ยอดมวยชาวไทยวัย สามสิบห้า ปียังรั้งอันดับ ห้า คิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เทียบกับนักสู้ทุกคนทุกรุ่นทุกสถาบันในโลก สิบ อันดับคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุด Beyond Kick รุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม หนึ่ง ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมไทย แชมป์ ONE สอง โอหยางเฟิง จีน แชมป์ เค หนึ่ง สาม มารัตกริกอเรียน อาร์เมเนีย อดีตแชมป์กออีและ เค หนึ่ง สี่ สิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง ไทย อดีตแชมป์กออีห้า โมฮัมเหม็ดเซียซารานี อิหร่าน อดีตแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย หก คัตเปอร์มุซินสกี โปแลนด์ อดีตแชมป์แวโค เจ็ด เอนริโกเคล เยอรมนี อดีตแชมป์ เค หนึ่ง แปด ฮิโรมิวาจิมะ ญี่ปุ่น อดีตแชมป์ เค หนึ่ง เก้า ไคโตะโอโนะ ญี่ปุ่น อดีตแชมป์ไรส์และอดีตแชมป์ชูบ็อกซิ่ง สิบ สโตยานโคปริฟเลนสกี้ บัลแกเรีย แชมป์ เค หนึ่ง World Max สองพันยี่สิบสี่สำหรับซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมเพิ่งป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้อย่างสวยหรูในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการเอาชนะคะแนนมาซาอากิโนอิรินักมวยชาวญี่ปุ่นไปได้แบบเอกฉันท์ สามถึงศูนย์ เสียง อ่านเพิ่มเติม จ้างเท่าไรผมก็ไม่ชกซุปเปอร์บอนพูดเองไม่ต่อยกับนักมวยรุ่นพี่รายนี้แน่นอน คลิปซอแววพักยาวสื่อดังเผยบทสัมภาษณ์โนอิรินักชกญี่ปุ่นชี้ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นหักกุญแจสำคัญคว้าชัยวันเปิดใบคะแนนซุปเปอร์บอน เวอร์ซัส โนอิริศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ผมยอมแล้ว โนอิริ นักชกญี่ปุ่นชี้หนึ่งจุดเด่นของซุปเปอร์บอนทำแพ้หมดท่า